มานี่ลากมานี่ ปิ้วเร็วโอ้โหได้ว่ะได้ว่ะจังหวะนี้ได้ว่ะเฮ้ย เอ้ยโอเคเรียบร้อยเจอหมัดไอ้นี่เข้าไป เฮ้ยโอ้โหโอเคโอเครัดได้รัดได้รัดได้มา โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะหรือเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็สวัสดีวอลลุ่มบัฟฟูแล้วก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็ขอคนดูนะครับคนละ1ไลค์นะครับนะใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมเนี่ยขอบคุณมากนะครับนะกดกระดิ่งได้ก็ยิ่งดีนะครับผมก็วันนี้นะครับนะผมก็นะได้พอรู้ข่าวๆบ้างแล้วว่าอัปเดต16เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มนะครับนะอาจจะเพิ่มนะอันนี้ผมว่าอาจจะเพิ่มนะครับเป็นหมัดมังกร V2 เข้ามานะครับผมนะก็วันนี้ก็เลยแบบ อยากจะมาลองเล่นหมัดมังกร Dragon Claw อันเก่าดูบ้างนะครับนะเล่นกับผลมังกรนะก็อันนี้เป็นแบบเล่นแบบเซตมังกรล้วนๆเลยนะครับผมนะก็เนี่ยเล่นมังกรสายผลด้วยนะผมก็จะอัพตามนี้นะทุกคน ก็เผื่อแบบบางคนอยากให้ผมเล่นเซตมังกรล้วนๆหน่อยก็จัดให้แต่ว่าอันนี้เป็นดูแบบ V1 ไปก่อนเพราะว่า V2 ยังไม่มาครับรออัปเดตหน้านะครับผมก็ ถือว่านะครับหมัดมังกรอันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์ม mastery มาแล้วก็พร้อมสำหรับการแบบเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฟาร์มแบบ รอให้แบบไอเนี่ยนะครับนะมันซื้อได้เลยนะครับอัปเดตหน้าถ้าเกิดมันมานะก็ ทำอะไรอย่างนึงเนี่ยนะครับมันต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับนะเวลาแบบ แอดมินหลุด spoil อะไรมาพวกนี้เราต้องแบบรีบฟาร์มนะครับนะรีบฟาร์ม mastery สักประมาณแบบ400ประมาณเนี้ยนะครับนะแล้วก็เราก็จะแบบ มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับนะในการแบบไปซื้อได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนะซึ่งหมัด Dragon Claw นะครับผมนะหมัดมังกรนะครับผมนะของซาโบเนี่ยเป็นหมัดที่ผมบอกเลยว่ามันเล่นยากนะครับนะเป็นหมัดที่เล่นค่อนข้างยากนะครับผมนะเนี่ยดูแต่ละ skill เนี่ยนะครับนะคือมันเป็นแบบ ถ้าเกิดเรากดใช้นี่คือมันเป็นการล่อตีนมากนะเพราะว่ามันเป็นเป้านิ่งนะครับผมนะคือแบบคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยเล่นกันนะครับนะคือ เอางี้กว่านะครับคนไม่ค่อยเล่นหมัด Dragon Claw มาตั้งแต่ หลายอัปเดตแล้วนะครับตั้งแต่อัปเดต9ที่แบบมี Superhuman มาคนก็ไม่เล่น Dragon Claw เลยนะครับผมนะเพราะว่ามันเป้านิ่งมันเยอะนะครับผมนะใช้มันก็แบบเสี่ยงต่อการโดนตีนมากๆนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมยังเล่นกับผลมังกรก็อย่างว่าแหละนะครับผมจะใช้จิตเต้ครับผมซึ่งผมความชอบส่วนตัวนะผมชอบจิตเต้เพราะว่ามัน warp ได้นะครับมัน warp ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอ้โหใครทักเฟซมาวะเนี่ยตายละเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กันบ้างดีกว่านะครับนะดู ข่าวข่าวในการอัปเดตบ้างดีกว่านะครับซึ่งแอดมินที่ชื่อว่าล็อบสันเนี่ยเขาจะให้โหวตนะครับนะโหวตประมาณว่า อยากเห็นอยากได้อะไร ในอัปเดตต่อไปก็คืออัปเดต16นะครับนะก็จะมีให้โหวตแบบพวก หมัดพวก Fighting Style ก็คือหมัดนั่นแหละนะครับแล้วก็accessory นะครับก็คือของเครื่องประดับใหม่แล้วก็ ผลใหม่นะครับแล้วก็ Fruit Awakening นี่คือน่าจะเป็นผลปีศาจตื่นนะครับนะซึ่ง ล็อบสันก็ได้มาบอกข่าวร้ายว่าเขาทำไอ้นี่นะทำผลใหม่ที่ตื่นเนี่ยไม่ทันนะครับนะในอัปเดต 16 นี้นะครับแต่ว่า ข่าวดีเนี่ยก็คือว่า ผลตื่นใหม่อันใหม่เนี่ยนะครับนะก็จะเพิ่มมาในอัปเดต17นะครับก็คืออัปเดตก่อนคริสต์มาสครับเห็นเขาบอกอย่างนี้นะก็คือเพิ่มหลังจากอัปเดต 16 ไปนะครับผมนะก็ประมาณว่า น่าจะเพิ่มประมาณอัปเดต 17อะนะครับนะซึ่งไม่แน่นะผมว่าอัปเดต 17 เนี่ยอาจจะมา สักประมาณช่วงเดือนธันวาก่อนคริสต์มาสนะครับผมนะก็เป็นไปได้นะท่านผู้ชมนะครับแล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยอีโมจิ ผลโมจินะครับนะโอ้โหซึ่งเหมือนเป็นการ spoil ประมาณว่าผลโมจิตื่นแล้วหรือเปล่านะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผม
แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยก็ข่าวคราวในการ อัปเดต 16 นี่คือแบบส่วนใหญ่แอดมินจะไม่ค่อยลงอะไรเกี่ยวกับอัปเดตเยอะนะครับนะก็คือมันเป็นอัปเดตย่อยอะเนาะอย่างว่านะครับผมนะซึ่งส่วนใหญ่จะมีรูปหลุดเนี่ยก็ไปหาดูได้ตามทวิตเตอร์ของแอดมินลิปอินด้านะครับนะใน Blox Fruits นะครับผมนะก็จะมีทวิตเตอร์อะไรต่างๆก็คอยดูได้นะครับซึ่งในทวิตเตอร์เนี่ย ทางแอดมินลิปอินด้าเนี่ยคือแบบปล่อย spoil ออกมาน้อยมากนะครับนะอัปเดต 16 นะผมว่าอาจจะไม่มีอะไรเยอะมากนะครับผมนะก็เป็นอัปเดตย่อยๆนะครับผมนะก็อย่างว่าแล้ว Blox Fruits เนี่ยเวลาอัปเดตทีเนี่ยก็อัปเดตไปทีละอย่างๆไปครับคือแบบไม่รีบแบบประมาณนั้นนะ Blox Fruits คือแบบเขาให้อัปเดตไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมคือก็อย่างว่านะครับคือที่โลก3โปรมันเยอะนะผมเลยต้องหนีมาเล่นโลก2นะครับนะก็ไม่งั้นนี่ผมว่าอยู่ยากอ่ะต้องแบบมีอะไรแบบคอยทำอะไรให้แบบนะ อะไรให้มันง่ายๆหน่อยแล้วก็แบบต้องมาที่โลก2นะครับผมนะ <laughs> ราคาหัวเลยต้องแบบมาโลก2นะเพราะว่าโลก3นี่คือแบบใน โปรมันเยอะเกินนะครับอัปเดตหน้าเป็นไม่ได้ผมอยากให้เขาแก้โปรมาเลยแอดมินคือแบบแก้โปรไอ คาบูชาล่องหนแล้วทีนึงนะครับคือจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคนล่าค่าหัวนี่คือแบบอยู่ยากแล้วนะครับ มาเนี่ยก็มาแล้วเราต้องมาแจมหน่อยแล้วจังหวะนี้ด้วยหมัดมังกร ปึ๊บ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 นี่ปึ๊บ combo ได้ไหมเอ้ย combo ได้อยู่เฮ้ยมัน combo ได้อยู่เว้ยท่านผู้ชมเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ combo ได้อยู่เว้ย combo ได้อยู่มา อุ้ยโอเค ไอ้โอ้โห อันนี้ผมบื้อเองผมบื้อเองโทษทีนะครับ โดนไหม ไม่น่าโดนเนี่ยอันเนี้ยจังๆบอกเลยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะน่ากลัวอยู่นะครับผลน้ำแข็งนี่แบบน่ากลัวอยู่ทำไมเล่นไป แล้วก็ฉีดจังหวะนี้ปิ้ว เรียบร้อยครับผมโอเค ไหนมีอีกไหมมีอีกไหมจังหวะนี้ต้องมาละต้องมาละต้องมาละจังหวะนี้ ต้องมาละเปิดไหมเปิดไหม เปิด PVP ไหมยังไง เอ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ Electric Claw ว่ะเอาว่ะมา ปิ้วโหไม่รู้โดนป่ะนะ เอ้า เล่นยากนะเล่นยากใครมาเล่นไปคือแบบเล่นยากนะครับไอหมัดมังกร V1 เนี่ย ยังไงมาสู้กันแบบ1 ต่อ 1อุ้ยโอ้โหรักไม่โดน มันช้านะ skill X ช้ามากเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยมีคนมาแจมมีคนมาแจมอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฉีดไปจังหวะนี้อย่านะอย่าเข้ามาแจมอย่าเข้ามาแจมนะอย่าเข้ามาแจมนะเปิดล่างแล้วเปิดล่าง เปิดล่างแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่โดนเลย <laughs> ไม่โดนเลย บึ้มโอเค โดนอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ให้มาลินมาจากไหนมาลินมาจากไหนมาลินอย่ามาลินอย่าเราขอไม่เอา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 เอ้ยเราผมว่าต้องรัดแล้วว่ะจังหวะนี้ต้องรัดแล้วโอ้ยโดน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  เอ้ยอย่างนี้มาลินพวกเดียวกันมาลินอย่าเราขอได้ไหมไม่งั้นเราลาดนะเราลาดนะไม่เอานะไม่เอานะเราลาดนะ บึ้มโอ้โหโดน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  เดี๋ยวว่าเดือดว่ะเดือดว่ะโลกสองนี่โอ้โหโอ้โหโลกสองโคตรเดือด ไอ้ที่คอแรงว่ะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลย มานี่ ฉีดเอ้าโดนลาดชิบหายแล้ว <laughs> โดนมาลินลาดไปครับ สึนามิใครเนี่ยอ๋อสึนามิมาลินนะดิอย่างเงี้ย โหไม่มาลินมันเยอะจังอ่ะ ไอ้ผมไม่ตั้งใจมาลุมเขาเนี่ย <laughs> อยู่ดีมาลินเซิร์ฟนี่โคตรเยอะเลยทุกคน เยอะแปลกๆนะเนี่ยทำมันเล่นไป เยอะมากไอ้ผมว่าไปตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าสนใจไม่น้อยเลย น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยอ๋อคนนี้ไม่เป็นไรเป้าหมายมีไว้พุ่งชน เฮ้ยโอ้โหเครัดได้รัดได้รัดได้มา หมัดมังกรเล่นยากนะครับ <laughs> แนะนำให้รออัปเดตหน้าดีกว่าอย่าหาเล่นเลย <laughs> เล่นยากเล่นยากจริงนะครับเล่นยากเล่นยาก มารินเซิร์ฟนี้มันเยอะไปไหมอ่ะเยอะมากนะครับผมตอนนี้ค่าหัวมารินผมมาอยู่ที่5.3 ล้านแล้วนะครับนะประมาณนี้ เดี๋ยวเอายังไงครับจังหวะนี้ เฮ้ยยังไง เฮ้ยเอาผลพามาแล้วเว้ยเฮ้ยผมมาช่วยดีกว่าช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน <laughs> ช่วยก่อนช่วยก่อนโห เขาอุตส่าห์แบบช่วยเรานะครับตอนนั้นผมว่าช่วยเขาบ้างก็ดีนะครับยังไงผลเอ้าผลผ้าเหรอ หรือยังไงโอ้มาลินมาแจมอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหผลพระสายผลด้วย มันว่ะมัน โคตรมันโคตรมันเซิร์ฟนี้มัน มานี่ลากมานี่ ปิ้วเร็วโอ้โหได้ว่ะได้ว่ะจังหวะนี้ได้ว่ะโคตรได้ โอ้โหเล่นแบบเล่นซะคุ้มเลยเซิร์ฟนี้ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้สู้แบบ1-1อ่ะคือแบบมันเป็น free for all อ่ะมันลาดซะมากกว่านะครับประมาณนี้ มันลาดซะมากกว่า <laughs> ยังไงครับจังหวะนี้ 2-2 ครับเอ้ยมาแล้วสึนามิมาแล้วสึนามิฝั่งอ๋อสึนามิฝั่งมารีนโอเค อ่ะยิงไปก่อนจังหวะนี้ หวังว่าขออย่าไม่มีคนแบบเข้ามายุ่งเลยขอร้อง <laughs> นะ เหนื่อยใจจริงๆครับผมมีคนแบบนัวแบบหลายเซิร์ฟแล้วโอ้โหโดนมาทีนึงต้องแลกว่ะต้องแลกต้องแลก ต้องแลกครับต้องแลกต้องแลกจังหวะเนี้ย เฮ้ยกลับมาปิ้วโดนไหมโอ้ผมว่าโดนอยู่มั้งจังหวะเนี้ย โดนเต็มเต็มครับเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหน้า เฮ้ย เอ้ยโอเคเรียบร้อยเจอหมัดไอ้นี่เข้าไป Dragon Explosion โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่รับชมมาจนจบด้วยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับนะอัปเดต16 ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับนะก็อาจจะมีคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับของใหม่ๆให้ลงเกี่ยวกับคอมโบอะไรต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับการล่าค่าหัวด้วยนะครับนะถ้าเกิดโปรมันน้อยลงเนี่ยนะครับนะเกมมันก็จะอาจจะแบบผมก็อาจจะมีกำลังใจในการไปเล่นโลก3มากขึ้นนะครับผมนะขอให้มันแก้ทีเถอะนะครับแล้วตอนนี้คือแบบ เวลาล่าค่าหัวทำคลิปอะไรต้องได้แค่แบบอยู่ที่โลก2อ่ะนะครับเพราะว่า ไปที่แบบโลก3เนี่ยคือแบบโปรเยอะมากนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคน ก็เอ้ยโอ้โหดีนะใน safe zone มันนี่ไม่ได้นะครับนะครับนะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนะใครที่ชอบใจไงครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม